สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับที่นี่ช่องหมายแคมป์นะครับ สำหรับช่องหมายแคมป์นะครับ เป็นช่องที่จะมาแนะนำและอัปเดตนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวและจุดแคมปิ้งต่างๆ ให้เพื่อนๆทราบนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาที่น้ำตกผาสลัดไดครับ เริ่มการเดินทางนะครับ เรามุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครนายกนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ ปัก GPS ไปที่สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดนครนายกตามนี้เลยครับ เดินทางตามเส้นทางนะครับ เราจะผ่านที่น้ำตกกะอางนะครับผม ซึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับผม ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะฮะ เราก็มาถึงที่นี่แล้วครับ สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดนครนายกครับผม และเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็จะเจอลานจอดรถนะครับ เราสามารถจอดรถที่นี่ได้เลยครับผม สำหรับนะครับเส้นทางเดินไปชมน้ำตกนะครับ ก็มีระยะทางนะครับ 2.5 กิโลเมตรนะครับผม เรานะครับเริ่มเดินตอน 11:08 น.นะครับผมมาดูกันว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม เส้นทางช่วงแรกนะครับ เป็นเส้นทางคอนกรีตนะครับผม สลับเป็นเส้นทาง หินลูกรังนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางดินนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะปะปนไปด้วยโคลนนะครับผม เส้นทางเดินไปชมน้ำตกนะครับ ก็จะมีเส้นทางที่ชันบ้างนะครับ ลาดบ้าง แล้วก็เป็นเส้นทางดินโคลนบ้างครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มาคนเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเหงานะครับ ที่นี่นะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นลงกันตลอดเวลาเลยครับผม แล้วเราก็ใกล้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ ก็จะมีป้ายบอกทางนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตด้วยครับ และระหว่างทางนะครับ ก็จะมีร้านค้าบริการนะครับ ขายน้ำดื่มนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้เตรียมมานะครับ ก็สามารถมาซื้อณจุดนี้ได้เลยครับผม เส้นทางเดินไปยังน้ำตกนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยร่มไม้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ อากาศดีครับผม และสำหรับจุดนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกทางนะครับผมตามลูกศรไปเลยครับ สำหรับเส้นทางจุดนี้นะครับก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆนะครับผมเดินค่อนข้างที่จะสวนกันลำบากครับก็ต้องมีหลบให้เพื่อนๆเดินด้วยครับ เริ่มใกล้เข้าสู่น้ำตกแล้วนะครับก็จะมีน้ำเอ่อล้นมาตามเส้นทางเดินแบบนี้เลยครับ สำหรับจุดนี้นะครับเป็นไม้ล้มขนาดใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆมาถึงจุดนี้นะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าใกล้จะถึงจุดชมน้ำตกแล้วครับ ว้าว
เต้งบอกแว่นหาไม่เจอเดิน
และสำหรับลำธารแห่งนี้นะครับก็เป็นลำธารก่อนที่จะถึงจุดชมน้ำตกสลัดไดแล้วครับ เดินผ่านลำธารนะครับขึ้นมาไม่ไกลนะครับประมาณ50 เมตรนะครับก็จะเจอจุดชมน้ำตกสลัดไดแล้วครับผม ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงจุดชมน้ำตกสลัดไดแล้วนะครับ เรานะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมเดินไปถ่ายบรรยากาศไปให้เพื่อนๆชมครับ แล้วนี่นะครับก็คือน้ำตกสลัดไดนะครับผมเป็นน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ในป่า ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลศรีกะอางนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนั่นเองครับผม ซึ่งในหน้าฝนนะครับก็จะสวยงามเป็นพิเศษแบบนี้เลยครับผม เราสามารถนะครับเดินเข้าไปใกล้น้ำตกนะครับถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้เป็นที่ระลึกได้แบบนี้เลยครับผม ในช่วงบรรยากาศหน้าฝนแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจหาจุดพักผ่อนนะครับ เดินชิลชมน้ำตกแบบนี้นะครับ ผมต้องขอแนะนำว่าเป็นที่นี่เลยนะครับ น้ำตกสลัดไดครับผม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตของหมายแคมป์นะครับ ก็สามารถกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ได้นะครับ และเรามาอัปเดต EP หน้าไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ